หญิงน้ำใจงามให้เงินขอทาน หนึ่งร้อยห้าสิบ ผ่านไป ยี่สิบ ปี เขากลับมาตอบแทนคืนให้ ห้า ล้าน เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวสุดประทับใจ เมื่อเว็บไซต์ต่างประเทศรายงานว่า หญิงสาวชาวจีนรายหนึ่งนามว่าไต่ซิงเฟิน ซึ่งเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อน เธอได้พบกับเด็กชายยากจนรายหนึ่ง เป็นคนเร่ร่อนขอทาน ไม่มีเงินกินข้าว ด้วยความสงสาร เธอจึงให้เงินเขาไปประมาณ สามสิบ หยวน หรือราว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทแม้ในขณะนั้นเธอจะไม่ได้มีเงินมากมาย โดยไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งเขาจะกลับเอาสิ่งที่ยิ่งใหญ่กลับมาให้เธอ เด็กชายคนดังกล่าวเกิดในครอบครัวที่เกิดปัญหา กลายเป็นหนี้จำนวนมาก ทำให้เขาต้องจากบ้านมาตอนอายุ สิบเจ็ด ปี แต่หลังจากออกมาเผชิญโลกภายนอกที่โหดร้าย ชะตากรรมก็เหมือนกลั่นแกล้ง เงินเก็บที่เขาพกติดตัวมาประทังชีวิตถูกขโมยหายไปหมด เขาต้องใช้ชีวิตเร่ร่อนพเนจร อาศัยหลับนอนตามข้างทาง และกินของเหลือชาวบ้านพากันเยาะเย้ยรังเกียจ กระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่เด็กชายกำลังอดทนต่อสภาพภายนอก ท่ามกลางความหนาวเหน็บที่อุณหภูมิต่ำลงสุดๆ เขาก็ได้พบกับไต่ซิงเฟิน ซึ่งด้วยท่าทีที่เป็นมิตรทำให้เขาขอความช่วยเหลือจากเธอ โดยเขาเล่าให้เธอฟังว่าเขามาจากต่างเมือง มาทำงาน และเงินก็ถูกขโมยไป เมื่อได้ทราบเช่นนั้น เขาก็ให้เด็กคนนี้ไปนั่งในที่พักของเธอ และเตรียมอาหารให้เขากิน และได้มีโอกาสคุยกับเขาโดยเธอได้บอกเขาว่าถ้าเราเป็นคนอดทน ขยันและซื่อสัตย์ก็จะสามารถหาเงินได้ ต่อมาเธอได้ซื้อตั๋วรถไฟให้เด็กชายไปเมืองเวิ้งหลิง พร้อมกับให้ขนมปังนึ่ง และเงินอีก สามสิบ หยวน หรือราว หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ให้เขาติดตัวไว้ใช้ แม้ว่าในขณะนั้นเธอจะมีเงินแค่ เก้าสิบ หยวน หรือราว สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาท และหลังจากนั้นทั้งสองก็ไม่ได้พบกันอีกในที่สุดความสามารถของเด็กชายทำให้เขาเป็นเจ้าของบริษัทเฟอร์นิเจอร์รายใหญ่ ติดต่อมาให้ไปร่วมงาน กระทั่งเขาได้เปลี่ยนกลายเป็นผู้รับเหมา หารายได้มากกว่าหลายล้านหยวนในเวลาอันสั้น หลังจากนั้นเขาก็มีลูกค้าเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และในที่สุดเขาก็สามารถตั้งโรงงานเฟอร์นิเจอร์ของตนเองได้สำเร็จ หลังจากนั้นเวลาผ่านไป ยี่สิบ ปี เขาได้กลายเป็นประธานกลุ่มบริษัทที่มีบริษัทในเครือมากมาย ตอนนี้เขาไม่เหลือเค้าโครงเดิมของเด็กชายขอทานเลยแม้แต่น้อยแต่ตัวเขาเองไม่เคยลืมจุดเริ่มต้นในวันนั้น ก่อนจะใช้เวลาตามหาหญิงสาวที่เคยช่วยเหลือเขานานถึง สิบ ปี หลังจากที่เธอได้ย้ายที่อยู่ไป ท้ายสุดความสามารถของเขาก็บังเกิดผล ในที่สุดเขาก็พบตัวเธอ เขารีบเดินทางไปพบเธอที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของเธอ ตั้งใจไปขอบคุณ และตอบแทนน้ำใจ โดยมอบเงินให้เธอ หนึ่งล้านหยวน หรือราว ห้า ล้านบาท แต่เธอกลับปฏิเสธไม่รับเงินดังกล่าว โดยเธอบอกว่าเธอช่วยเหลือเขาในวันนั้น เพราะเธออยากช่วยจริงๆ ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดเลย ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ